สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่างตั้มนะครับ วันนี้ผมช่างตั้มได้มา จัดส่งงานประตูสแตนเลสนะครับ ประตูอันนี้ เคสนี้เป็นเคสประตูโรงงานนะครับผม เคสนี้ประตูสแตนเลสจะมีความกว้างอยู่ที่ ความกว้างอยู่ที่ 12 เมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ 3 เมตรนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ มีโรงงานแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดที่มีโรงงานที่ต้องการจะทำประตูสแตนเลสขนาด size big นะครับไซส์ใหญ่นะครับ ก็โทรมาปรึกษาช่างตั้มให้ได้ครับ ให้ออกแบบแล้วก็ดูแลเรื่องจัดการประตูให้ลูกค้าว่าทำวิธีไหนจะแข็งแรงแล้วก็ไม่เป็นอันตรายนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวเรามาเจาะวัสดุเลยนะครับ ว่าเคสนี้ เราทำอะไรให้ลูกค้าไปมั่ง ว่าเราใช้ วัสดุเกรดไหน ครับผมแล้วก็ งานโอเคไหม มีอะไร safety แบบไหนยังไง เพราะว่าประตูมีขนาดค่อนข้างกว้าง และสูงนะครับผม เดี๋ยว เราไปชมกันเลยดีกว่านะครับ จะมีประตูเล็กเปิดปิด <coughs> ในตัวหนึ่งบานนะครับผม ตัวนี้เป็นโรงงานนะครับ โหลดสินค้านะครับ ต่างประเทศนะครับ เป็นประตูโรงงานโหลดสินค้าต่างประเทศนะครับผม ตอนนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นสแตนเลส hairline ชนิดด้านขนแมวนะครับ แล้วก็ เน้นเป็นลูกล้อใหญ่นะครับ ลูกล้อ4 นิ้วนะครับผม ตัวนี้ติดมอเตอร์อัตโนมัตินะครับ เน้นลูกล้อใหญ่4 นิ้วนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเจ้า เทา hairline นะครับ เทา ผสมสแตนเลส hairline ชนิดด้านนะครับเรียกว่าเทาเม็ดทรายนะครับผม เทาซาฮารา ตัวนี้เราเลือกใช้เป็นกล่องใหญ่เลยครับ กล่องหน้าใหญ่นะครับ เป็นสแตนเลสขนแมว อันนี้4 นิ้วนะครับ ความหนามิล5นะครับ แล้วอันนี้2 นิ้ว จะโชว์หน้า4 นิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเรียงด้วย4 นิ้ว สลับช่องไฟ3 เซน ความหนาอยู่ที่ประมาณ1 นิ้วนะครับผม แล้วก็สลับด้วยอลูมิเนียม1 นิ้ว อันนี้ลูกค้าต้องการเป็นช่องไฟโปร่งๆนะครับ เพื่อว่า ไม่อยากทำทึบมาก ต้องการให้ลมมันระบายเข้าไปในช่องนี้นะครับ เพราะว่าประตูเรามีขนาด ค่อนข้างกว้าง ถ้าเราทำทึบ เวลาลมมันผ่านไม่ได้ มันก็จะทำให้ประตูเราแกว่ง เนี่ย มันจะทำให้ประตูเราแกว่ง แต่ถ้าเราจัดช่องไฟสัก3 เซนเนี่ยลมก็จะโผล่เข้าไปข้างด้านในได้ครับ ประตูมันก็จะไม่มีการแกว่ง เสียงก็จะไม่ดังครับผม ส่วนตัวนี้ เราก็จะใส่กันหมาให้ลูกค้านะครับ ช่องนี้สำหรับ 2รางจะมีช่องว่างนิดนึงผมก็ใส่กันหมาให้ลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์กันหนีบนะครับ เวลาเปิดประตูถ้ามีเด็กวิ่งเข้ามา ก็จะตัดนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านในกันครับ ตัวนี้เราก็จะเป็นมือจับนะครับมือจับ modern ตัวนี้ก็ แถมอยู่ในชุดให้ลูกค้านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับกันหนีบ ส่วนตัวเล็กก็จะมีเขาควายยี่ห้อโซเล็กให้ลูกค้า1ชุด เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดด้านในกันครับ ตัวนี้จะเป็นเสารับนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเสารับ ตัวนี้จะเป็นเสารับประตูนะครับ อันนี้ก็มีมือจับ ให้ลูกค้า1ชุด ส่วนทางด้านนี้ ผมก็จะใส่เป็นบูทสแตนเลสเลยครับให้ลูกค้าบูทใหญ่นะครับนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งครับผม รอยเก็บงานรอยเจียรอยขัดเราก็ จะตีเป็นเส้นในแนวตรงนะครับพวกหัวน็อตหมุดสแตนเลสต่างๆก็เราก็ใช้เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับผม รอยเชื่อมนะครับเชื่อมทุกจุดเต็มทั้งหมดน้ำไม่เข้านะครับ รอยเชื่อมรอยเจียก็ท่อตรงนี้จะไม่ยุบไม่บุ๋มนะครับก็จะเป็นรอยตัดสีผ้านะครับ นี่ช่าง เรากำลังเก็บงานนะครับผม ช่างกำลังเก็บงานอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้เราก็ จะตั้งเป็นเสาคู่ให้ลูกค้านะครับเสาคู่ safety อย่างดีนะครับกันล้ม อันนี้เขาเรียกตัวนี้เขาเรียกเสาถักนะครับ เพื่อว่า ยึด ไม่ให้ประตูสะบัดไม่ให้ล้มนะครับ ถ้าเรามีเสาตัวนี้เราอุ่นใจแน่นอนครับ ประตูไม่ล้มแน่นอนครับผม ตัวนี้ขาดไม่ได้ครับ <coughs> ข้างบนก็จะจัดซูเปอร์ลีนหนีบ4ลูกเลยนะครับผม ประคอง4ลูกให้อย่างแน่นหนาครับผม ส่วนด้านหลัง ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้อีกเช่นเคยครับ ตัวนี้เสาประคองกันล้มอีก1ต้นนะครับเรา ประตูมันมีขนาดค่อนข้างยาว เราก็จะตั้งให้ลูกค้า1ต้นนะครับ เพื่อว่า เวลาประตู เข้าซองมาเก็บแล้ว ถ้ามันมีปัญหาอุบัติเหตุอะไรก็จะติดเสาตัวนี้นะครับเสาตัวนี้จะเป็นตัว safety ตัวที่2นะครับผม นี่ช่างเราก็ทำการติดตั้งรีโมทเก็บงานปูนอยู่นะครับ ตัวนี้เราเน้นเป็นอิตาลีเลยนะครับ 1,500 กิโล เดี๋ยวเรามาชมรอยเชื่อมกันนะครับ รอยเชื่อมเราจะเน้นเป็นเกล็ดปลานะครับตัวนี้เชื่อมบูทสแตนเลส ตัวนี้เราจะเน้นเป็นบูทสแตนเลสทั้งหมดนะครับ รอยเชื่อมสวยๆครับตัวนี้ก็จะเป็นหัวน็อตสแตนเลส จะไม่เป็นสนิมครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านนอกกันอีกสักครั้งนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ที่ คลองสีนะครับ ลำลูกกานะครับผม ก็ กับเจ้าประตูสแตนเลสสีเทาซาฮารานะครับ เม็ดทรายยอดนิยมนะครับ ความยาวอยู่ที่ 12 เมตร ความสูง 3 เมตรนะครับ ขอฝากลูกค้าท่านใดที่ต้องการทำประตูสแตนเลสกับเพจร้านน้องสาวสแตนเลสนนทบุรี ให้ติดต่อช่างตั้มเบอร์โทร 0801006242 นะครับ สำหรับ คลิปรีวิวสั้นๆคลิปนี้ที่ประตูขอจบรีวิวสั้นๆกับเจ้าประตูสแตนเลสโรงงานความยาว 12 เมตร ความสูง 3 เมตร บานเลื่อนสลับไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เงียบมาก